เนาะ ก็คือมามื้อนี้ก็เอาเงินมาให้กับทางเอื้อยมื้อนี้ก็ได้
คือว่าเป็นตาดีใจแท้เนาะ
โยเนาะ เห็นจ่มเป็นหนี้เป็นสินอยู่ คือนานเบิดแท้ว่าซั่น ก็แนวนั้นแหละ พ่อพี่น้องเอ้ย ก็คือมามื้อนี้ก็เอาเงินมาให้กับทางเอื้อยวันเนาะ ก็เป็นผู้ใหญ่ใจดี อยู่ทางฝั่งไทยพุ้นละ เพิ่นก็บ่ได้มีจุดประสงค์ออกชื่อออกนามเนาะ มีแต่ว่าฝากเป็นธุระให้แหน่เด้อ เพิ่นว่าเอาเงินเข้าไปให้ทางเอื้อยวันแน่ เพิ่นว่า พอเพิ่นได้ คนไทยเพิ่นก่อน จะลืมเอามาใช่บ่จักเนาะ ปะไว้ฮ้านเพิ่น เพิ่นบ่จักละ <laughs> อ้าวเนาะ ก็เป็นเงินเนาะ 4 ล้านกับ 150,000 กีบ กราบสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ บ่ว่าสิเป็นพ่อพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยทั้งต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเนาะ เข้าสู่ช่องของบ่าวเวียดบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ก็มาพบมาพ้อเนาะกับบ่าวเวียดในมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ย ก็ขึ้นมาหาเอื้อยเวียงเพิ่นกับเอื้อยวันนั่นละเนาะพ่อพี่น้องเนาะ คือมื้อนี้ก็ได้รับหน้าที่เนาะ เป็นสะพานบุญให้กับให้ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ เพิ่นก็อยู่ทางฝั่งไทยพุ้นละพ่อพี่น้องเอ้ย ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อเนาะ ที่ไว้เนื้อเชื่อใจกับทางบ่าวเวียดพ่อพี่น้องเอ้ย เนาะ มื้อนี้ก็คือเนาะ ขึ้นมาเยี่ยมมายามเลยนั่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าจั่งใดเอาเงินเอาคำเนาะ มามอบให้กับจั่งใดทางเอื้อยวันเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เอาเงินมามอบให้กับเอื้อยเพิ่นมื้อนี้ก็ได้ ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็บ่ได้มีจุดประสงค์ออกชื่อออกนามดอกเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ไปซะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้เว้า ก็บ่เว้าหลาย ยายห่างเนาะ ก็พาพ่อพี่น้องเนาะ เลาะเบิ่งเลาะชม หรือว่าเข้าไปถามไถ่นำกันกับเอื้อยวันเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ไปพ่อพี่น้องเอ้ย ละเนาะ ก็มาฮอดมาถึงเป็นที่เรียบร้อยพ่อพี่น้องเอ้ย นี่แหละนะ ทั้งเสาเฮือนเสาซานเพิ่นนี่ก็จักมื้อใดเพิ่นสิยอสิตั้งพ่อพี่น้องเอ้ย นะเนาะ โอ้ ผักอีตู่งามหลายพ่อพี่น้องเอ้ย ผักทางหญ้าบ่ได้ขึ้นมาแต่ดนๆเนาะ มาบัดนี้ละงามบัดนี้ พุ้นละ เพิ่นก็อยู่พุ้นละ ทั้งฮ่มทั้งเงาพุ้นละ โอเคเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย นี่ละ ทางเอื้อยวันเพิ่นก็จั่งใด นั่งอยู่ฮ่มอยู่เงาตามเคย จักเพิ่นไปไสมาละมื้อนี้เนาะ เอา สบายดีเอื้อย
สบายดี
โดย โดย คือได้ยินข่าวว่าไปหาหน่อไม้บ่มื้อนี้บ่
แม่น หากะมาแต่หาหน่อ
เหื่อยังเปียกเสื้ออยู่เนาะ โอ้
<laughs> เสื้อยังเปียกยังบ่ได้เปลี่ยน
ได้อยู่บ่ ได้อยู่บ่
ได้พอแกง
ได้พอแกงเนาะ โดย ก็เดี๋ยวว่าได้หลวงได้หลายนะ สิขอแบ่งซะดอกว่าซั่น
แบ่งให้ได้อยู่บัดว่า
แบ่งให้ได้อยู่ <laughs> โดยเนาะก็ว่าหยอกก็เบื่อเพิ่นซื่อๆดอกพ่อพี่น้องเอ้ยเป็นจังได๋ฉันเป็นตู้ไม่ใหญ่นะ
แม่ตู้แม่ใหญ่บอก
ดีแล้วบ่
กายังบ่ดีคักเทื่อแต่กะเพิ่นว่าให้มาพักพื้นอยู่บ้านต่อ
แสดงว่าจังใด อาการนี้ยังบ่ดีเศร้าคัก
โดย
บัดจังได๋ใช่เรื่องนี้เรื่องศีลเนี่ยยังบ่วิดบ่เอื้อย
บ่วิดซ้ำ
บ่วิดซ้ำ
เพราะว่ามื้อนั้น อันอ้ายเพิ่นผู้ว่าผู้ใหญ่เพิ่นใส่หนี้ให้แล้ว ในห้องหมอแบบว่า มันใช้จ่ายหลายอย่างเออเวียงก็บ่พอเออเวียง เพิ่นก็ เอากับน้ำเอื้อยแด่นะ
คือเงินที่เพิ่นว่าสิปลดหนี้ให้มื้อนั้นน่ะ
โดย
ได้ไปเสียค่าห้องหมอพ่อพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะแสดงว่าเบิดไปเท่าไหร่เสียเอ้ยมื้อน่ะ
โดย มื้อนั้นบ่เบิดไปหลายเติบได้ ทั้งซื้อแนวแทกเบาหวอกเบาหวานแหน่หลายสิ่งหลายอย่างหั้นนะ
แสดงว่าเงินก้อนนั้นน่ะถือว่าเบิดไปเลย
โดย
บ่เหลือจักกีบ
กะเหลืออยู่แต่กะบ่หลาย
เหลืออยู่แต่ก็บ่หลายเพิ่นว่าพออย่างใดไว้ชื่อต่อตัวนะ
โดย โดย
นั่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ย เรื่องนี้เรื่องสินนี่คือเอื้อยยังบ่ได้ใช้เลยบ่ตัวที่ 8,000 หรือว่าใช้ไปนำแล้ว
ใส่ไปน้ำได้แล้ว
ยังเหลือเท่าใดกันแท้พันเนี่ย
เอ้ยใส่ไปแล้ว3,000
ใช้ไปแล้ว 3,000
โดย
แสดงว่าตอนนี้ยังได้ยัง 5,000
โดย
5,000 บาทนี่เพิ่นสิเอาเป็นเงินกีบบ่หรือเงินบาท
กะเพิ่นว่าแล้วแต่เจ้าสะดวกค่ะอันให้เป็นเงินบาทก็ได้ให้เป็นเงินกีบก็ได้เพิ่นก็ว่าสิ
โน่แต่ว่าเป็นเงินกีบนี่ตกอยู่เท่าไรเอ่ยว่า
เพิ่นก็จักบ่ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิรายละเอียดเท่าใด เอื้อยก็ยังบ่ได้ถามเพิ่นแต่ว่าเพิ่นมีแต่เพิ่นว่าแล้วแต่บัดอันมีเงินบาทก็ใช้เงินบาทมีเงินกีบก็ใช้เงินกีบเพราะว่าตอนเอื้อยเอาเป็นเงินบาทเด้เพิ่นบ่มีเงินกีบให้เด้
นั่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือ ถ้าว่าเงินกีบนี่ก็ตกอยู่วัง2.5 ล้านหรือ2.6 ล้านแหละเนาะถ้าว่าเรทสูงพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
แต่คือมื้อนี้ก็ถือว่าวิทย์แล้วแหละนี่เพิ่นถ้าว่าเพิ่นสิบ่ใช้
โอ้
เวียกอื่นก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย
ว่าเป็นตาดีใจแท้
โอ้เนาะก็มีอยู่ได้เอ้ยมื้อนี้เนาะ
ว่าเป็นตาดีใจแท้บัดนี้ว่าเวียน
โอ้เนาะก็ คือเอื้อยเพิ่นนี่จังใดพ่อพี่น้องเอ้ยเรื่องนี้เรื่องสินเก็บกู้มานี่ก็ ออกดอกแน่หั่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ยคือมื้อนั้นว่าสิได้ใช้หนี้ใช้สินผัด แม่ตู้แม่ใหญ่เพิ่นผัดการใช้จ่ายผัดรายวัด ซื้อหันซื้อนี่มาเทคความดันแน่เทคมาวานน้ำพ่อพี่น้องเอ้ยบัดการอยู่การกินน้ำเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
นั่นแหละเงินคำมันก็แห่งหายากพ่อพี่น้องเอ้ย อีหยังก็แพงแพงซุมื้อนี้
โดย
คือบัดเรื่องการอยู่การกินได้เบิดไปเท่าใดขึ้นไปมื้อน่ะ
มื้อนั้นบ่
แม่น
กะ คันสมมุติว่ากินปกติก็คือสิเบิดหลายนี่ก็ว่าประหยัดที่สุดแล้วได้ก็จนว่าเตโซไปนำอยากกินหั่นกินนี่แม่เพิ่นก็ว่าโอ้ยกินบ่ได้ลูกเอ้ยบ่มีเงิน
เออ
กินเท่าที่มีกินเท่าที่มีก็เบิดไปหลายอยู่
โดยโดยนั่นแหละ เบิดไปหลายเติบเพิ่นว่า
โดย
ว่าแล้วก็มื้อหนึงเท่าใดเอาแบบตรงๆกันดูมื้อหนึงนี่กะว่าเบิดเท่าใด
มื้อหนึ่งบ่ บ่ได้มีหลายอย่างนะมื้อหนึ่งตกอยู่300,000ปลาย
300,000ปลาย
เฉพาะค่ากินนะ
เฉพาะค่ากิน
เพราะว่า อย่างละ40-50 20 30จังซี่นะ
หนึ่งค่าอยู่ค่ากินสองมาค่าห้อง
แม่น
สามมาค่าแพทย์ค่าหมอเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นเข้ามาเยี่ยมมายามแต่ละเทื่อนี่ต้องมียืนแม่นบ่
แม่น โดย
เออ นั่นแหละคือบัตร ขากลับมาอีกอะ ได้เมื่อได้จ้างรถเพิ่นอีกบ่
แม่นได้จ้างอีก
ได้จ้างอีก นั่นแหละเงินคำกับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หนึ่งมาค่ารถก็คือเอ้ยเพิ่นว่านั่นแหละนักหน่วงอยู่เด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยกลับไปกลับมาบัตรคือตอนไปนะไทยก็เอ้ยว่า2,000บ่
แม่นทั้งขาทั้งไปทั้งมาพอดี2,000
อ๋อแสดงว่าไปก็
เพิ่นเอานำโดย
1,000มา1,000อ๋อ
โดย
คือเพิ่นเอาเบิดในมื้อนั้นบ่ 2,000โอ
โดยแม่นแล้
้
ว
โดยคือทั้งน้องนี่เข้าใจว่าขึ้นไปส่งก็2,000แล้วขึ้นไปเอาก็2,000สิได้
บ่เพิ่นก็ธรรมดาอยู่ก็ว่าธรรมดาแหละเนาะซ้ำนี่เพิ่นเอาแต่นะคะสองอันเอา2,000นำทั้ง
อ๋อ
ค่าไปทั้งค่ามา
โดยนั่นแหละก็ถือว่า สมมาพระควรอยู่เสียเนาะพ่อพี่น้องเนาะคือทางไปทางมาเพราะว่าระยะทางราคาน้ำเมืองน้ำมันทางเข้าบ้านนี่แหละอยากนักหน่วงเฮงกว่าหมู่ เนาะเอ้ยเนาะ
แม่นค่าเข้าบ้านก็ยาก
ถ้าว่าเข้าบ้านนี่แม่นหัวเก่งหัวไกวโลด <laughs> นั่นแหละ
เพิ่นก็บ่ได้ส่งมาฮอดพี่อีกได้
เอ้าฮอดใช้เฉย
ก็ต้องได้จ้างแล้วไถ พุ่นผู้ส่งอันฮอดแต่ทางแบงอันทางสิเข้ามาบ้านเอื้อยเพียนเด้
เอ อแสดงว่า มาฮอดหันแล้วขี่รถไถมาอีกโอ
โดย้
ยสองสามต่อ
แม่เฒ่าจะเป็นวินมื้อนะ
อืมมันไปกวดเบิ่งแล้วเพิ่นว่าเป็นเสียงก็เอ้ย
เพิ่นเว้าหันบ่
แม่น
แม่ตู้หันเบาหวานแล้วก็ความดัน แล้วก็หมักไขลัง
บ่คือเพิ่นคือเอามาหลายแท้
จักกะจังว่า
เมื่อ ก็คือพากันเมื่อเยี่ยมเพิ่นอยู่บ่
กะหากะออกมากะเวียงกะเที่ยวไปเที่ยวมาแหละช่วงนี้เพราะว่าแม่ตู้เพิ่นกะ
อื ม
แบบว่าก็ไข้แน่แต่กะ ยังบ่ว่ายังไข้บ่คักหั้นนะ
อืม
แต่ก็ไข้แน่แน่แล้ว
โยเนาะถ้าว่าเที่ยวเมื่อเยี่ยมเมื่อยามอยู่ก็มีแต่บอกเพิ่นว่าปิดถิ่มใช่เด้ออย่างใดอย่างหนึ่งว่าฉันถือมาหลายแท้ว่าฉัน <laughs> ก็เคยว่าหยอกเพิ่นอยู่บ่เอ้ย
ก็เคยเว้าหยอกอยู่ได้
เออ
แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นก็ อยู่แบบ ถ้าสมมุติว่ากินหลายก็แบบหันใจผืด บ่ฮู้ว่าสิต่อหันใจผืดนี่บ่ฮู้ว่าสาเหตุต่อใด เพราะว่ามื้อนั้นก็ได้ยินแต่ท่านหมอเพิ่นเอาเลือดแล้วก็เอาหยังไปกวด ก็ได้ยินแต่ว่าเบาหวานขึ้น แล้วก็ความดัน แล้วก็อันหมากไขหลังแบบทำงานบ่ปกติ ว่าซี่
คือสองสามโรค หรือว่า <laughs> หนักหน่วงอยู่ได้ โรคแต่ละโรคนี่ก็ได้ จักหมากไขหลัง จักเบาหวานเนาะ เบาหวานนี่เป็นเบาหวานแห้งบ่ หรือว่าเบาหวานเปื่อย
เบาหวานแห้ง
เบาหวานแห้ง อ๋อ ไคแน่เนาะ ซะ คันเป็นอันเบาหวานเปื่อยนี่ห้วยเนาะ <laughs> อันนี้ก็เลือกบ่ได้เด้ หลีกบ่ได้อีก ซุมพยาธิพะเยานี่ เกิดนำผู้ใดก็ผู้นั้นได้ฮับ คือว่านั่นล่ะ
โดย
ยังได้จะกินข้าวเที่ยงแล้วบ่มื้อนี้
ยังเทื่อ ยังบ่ทันได้กิน หากะมาแต่หาหน่อ ก็ว่าสิแกงหน่อ
โอ้ ยังบ่ทันกินอยู่
โดย
โอ้ยเนาะ เป็นตาอันถือค้อนเด้ <laughs> เว้าไปเว้ามาเอื้อยหวันจับไม้ค้อนวัดงอนปอกนี่ห้วยเนาะ <laughs> นั่นข้าวอยู่มื้อนี้นี่ก็ได้ ถ่ากินแกงหน่อไม้นี่บ่
โดย
โอ้ยเนาะ คือไปอยู่พุ้นจักมื้อก็เอื้อย จั่งได้กลับ ไปอยู่สวรรค์ ลืมถาม
4-5 มื้อ
4-5 มื้อ อื้อหือ เนาะ อดกินแกงหน่อไม้หลายมื้อเติบ <laughs> เป็นคนในเมืองจั่งใด 4 มื้อ 5 มื้ออยู่เพิ่นก็ได้
เป็นคนในเมือง 4 มื้อ 5 มื้อ
พอดีได้ไปชมวิวแน่ ชมวิวจั่งใดเกือยุง
โดย
<laughs> นอนห้องเกือยุงเนาะ โอ้ยเนาะ เตชินเพิ่นก็ไปนำเมือนก็ได้ ไปนำกันเมือนสามคนสี่คนพุ้นได้สิเพิ่นก็ได้เนาะ
โดย
พอดีการใช้จ่ายก็เบิดหลาย แต่ว่าน้องเดือนก็ไปนำนี่ แฮงสิหลายกว่าหั่น
แฮงหลาย คันน้องเดือนก็ไปนำ น้องเดือนอยู่เฮือน
คือเอื้อยหวันเพิ่นว่าเงินติดโตก็มื้อนั้นน่ะ 2 ล้านเพิ่นว่า บัดพอดีผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาซอยนำ พ่อพี่น้องเอ้ย ก็ยังนั่นก็ยังบ่อยากพออีกได้ มันก็อยากหนักหน่วงอยู่ได้ เรื่องหาหมดหาหมอเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
คือค่าหืดค่ายามันก็แพง
เอาอันค่าหืดค่ายากันเนาะ อันนี้กับท่านหมอเพิ่นก็เว้าแบบ เพิ่นก็เว้าสองอันอย่างนะ เพิ่นก็เว้าว่าจั่งใด ถ้าสมมุติว่าคิดว่ายังมีเงินมีคำอยู่ ก็อยากให้อยู่พักฟื้นอยู่นี่ก่อนแหละ ทางเอื้อยเวียงเพิ่นก็ว่า ทางนอกเงินก็เบิดแล้ว เอื้อยก็บ่มีแล้ว ก็สิขอนำแพทย์นำหมอเมือก่อนว่า เพิ่นก็เลยว่า คันว่าซั่นแล้ว คันว่าบ่มีแล้วก็ให้เมือพักฟื้นเอาอยู่บ้านเด้อ คันว่าจั่งใดแหละก็จั่งสิกลับมากวดคืน และเพิ่นก็กวดเองแน่ได้ มื้อนั้นกวดตัวเองก็มื้อวันศุกร์เพิ่นให้กลับไปเอาผลกวด กลับไปเอายา บ่ได้กลับไปซ้ำ บ่มีเงินกลับไป บ่มีเงินกลับไป ก็พากันอยู่
พอแล้วนี่ คือมื้อนั้นนี่ เงินนี่แสดงว่า ว่าเบิดก็คือหยังเนาะ แต่แบบว่าอยากมาใช้หนี้นำ พ่อพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าสิให้แพทย์ให้หมอเพิ่นเบิดนี่ เงินใช้หนี้สิบ่ไปไส พ่อพี่น้องเอ้ย มันสิอยู่บ่อนเก่า แล้วก็
โดย
เป็นหนี้เพิ่นอยู่หั่นตลอดบาดนี้ ก็เลย เอ้า ตัดสินใจซะก่อน เอาหนี้ไปนำ เบิ่งเจ้าของไปนำ
โดย
คือเจ้าของนี่ตอนนี้ก็พอไปได้มาได้เนาะ ก็เลยแบบ เอ้า
โดย
จังใดก็อยากให้วิดหนี้วิดสินเพิ่นนี่แหละ คันว่าตายก็พอหลับตาแน่
โดย
ย่อยห้วยเนาะ เป็นหนี้เป็นสินเพิ่นนี่ โอ้ย ตายไปก็มื่นตาลอยแล้ว <laughs> แต่ก็ดีอกดีใจแล้วละ ส่ำนี้ก็เนาะเอื้อยเนาะ เพราะว่าจังใดแต่กี้ก็ 8,000 พุ้น เกือบฮอดหมื่น บัดนี้ก็เบาบางแน่แล้ว แต่ว่าถ้าว่าอยากให้ดีใจลีลอก็โยเนาะ เบิดพุ้นแหล้วเนาะเอื้อยเนาะ <laughs> ถ้าว่าใช้หนี้เบิดแล้วเฮ็ดหยังก่อน
โดย
เฮ็ดหยังก่อนนี่ ถามเบิ่งก่อนดู
ใช้หนี้เบิดบ่
แม่น <laughs> เอาผัวบ่
เรื่องนี้หั้นยังบ่ทันได้คิดเทื่อ
โดยเนาะ
เพราะว่าชีวิตของตัวเองทุกมื้อนี้มันยังแบบบ่เข้าที่บ่เข้าทาง ก็เลยว่ายังบ่คิดเรื่องนี้เทื่อ
โดย โดย แสดงว่ายังปรับทิศปรับทางบ่ถูกอยู่โอ้ยเนาะ
โดย
ก็คือสิยังหึงอยู่ได้ซะเนาะ ก็แนวนั้นละพ่อพี่น้องเอ้ย คือเอื้อยหวันเพิ่นนี่เสียหลักแต่โดนแล้ว เพิ่นว่ายังตั้งหลักบ่ได้อยู่ จักมื้อใดเพิ่นสิตั้งได้เนาะ <laughs> คือมื้อนั้นนี่อยู่สวรรค์พุ้นได้ พ่อพี่น้องเอ้ย ลงไปหาเอื้อยเพิ่นนี่ก็ได้ คือมื้อนั้นก็ถือว่างานเร่งงานด่วนเติบเนาะ ถ้าว่าคือซุมน้องหมอลงไปให้มื้อนั้นก็ ค่าหมดค่าหมอนี่ก็ โอ้ยเนาะ จักสิไปแนวใดบาดนี้
จักสิไปแนวใด ถ้าสมมุติว่าติดต่อหาน้องบ่ได้แล้วก็น้องบ่ แบบว่าน้องคาเวียกหั้นนะ อันนั้นก็ถ้าว่าน้องคาเวียกบ่ แต่ก็น้องก็ขอบอกขอบใจน้องแบบว่า ขนาดไปเวียกทางอื่นก็ยังแล่นมาไปให้เวียกให้เอื้อยหั้นนะ
โอ้ยเนาะ โอ้ย บ่ไปแนวใดเนาะ ก็คิดแบบว่าเอื้อยว่าซั่นซะ ฮักแพงแบบเอื้อย อันนี้ก็ได้ สิปะก็ปะบ่ได้ได้เนาะ
โดย ขอบอกขอบใจน้องหลายๆ ที่เห็นใจเอื้อย
นั่นละว่าพี่น้องเอ้ย เที่ยวไปเที่ยวมาหาเอื้อยเพิ่นนี่ก็โย ตีรถซอดหลายเส้นเลยนี่ <laughs> เอา อันนี้ก็ว่ากันไปเนาะ ก็คือมามื้อนี้ก็เอาเงินมาให้กับทางเอื้อยมื้อนี้ก็ได้
ว่าเป็นตาดีใจแท้เนาะ
โยเนาะ เห็นจ่มเป็นหนี้เป็นสินอยู่ คือนานเบิดแท้ว่าซั่น ก็แนวนั้นแหละพ่อพี่น้องเอ้ย ก็คือมามื้อนี้ก็เอาเงินมาให้กับทางเอื้อยหวันเนาะ ก็เป็นผู้ใหญ่ใจดี อยู่ทางฝั่งไทยพุ้นละ เพิ่นก็บ่ได้มีจุดประสงค์ออกชื่อออกนามเนาะ มีแต่ว่าฝากเป็นธุระให้แหน่เด้อ เพิ่นว่าเอาเงินเข้าไปให้ทางเอื้อยหวันแหน่ เพิ่นว่า เพราะเพิ่นได้ใช้หนี้ใช้สิน เพิ่นว่า ก็แนวนั้นแหละพ่อพี่น้องเอ้ย เอา ก็บ่หลายยายกันห่างเนาะ ก็สิเอาเงินให้กับทางเอื้อยหวันเพิ่นซะก่อน พ่อพี่น้องเอ้ย เอาเนาะ พ่อพี่น้องเอ้ย ก็หาคนถงคนไทยให้เพิ่นก่อน จะลืมเอามาใช่บ่จักเนาะ ปะไว้ฮ้านเพิ่น เพิ่นบ่จักละ <laughs> อ้าวเนาะ ก็เป็นเงินเนาะ 4 ล้านกับ 150,000 กีบ พ่อพี่น้องเอ้ย ก็ให้กับทางเอื้อยหวันเพิ่นเนาะ โอ้ยเนาะ ได้เป็นปึกอยู่เนาะเอื้อยหวันเนาะ
ขอบใจหลายๆ ขอบอกขอบใจหลายๆ
โดย คือกับทางบ่าวเวียดก็มีแต่เพิ่นว่าส่ำนั่นแล้วก็แม่นส่ำนั่นเลย ให้เอื้อยหวันลองนับเบิ่งดูนะ
โอ้ย บ่นับก็ได้แล้ว
บ่นับก็ได้เนาะ
โดย
แต่เบิ่งแหลบมันนี่จักแหลบเอื้อย
ก็เบิ่งแหลบก็สี่แหลบ
สี่แหลบเนาะ แสดงว่าน้องบ่ได้ตั๋วเด้นี่นะ นั่นแหละ พ่อพี่น้องเอ้ย ก็เอาเงินมาให้กับเอื้อยเพิ่นมื้อนี้ก็ได้ ย่าน แต่ว่าปะไว้ดนนี่ย่านจังใด หนี้สินเพิ่นสิมีขี้ดอกอีก แล้วก็เอามาให้เอื้อยเพิ่นให้มันแล้วซะก่อนว่าซั่น คือผู้ใหญ่เพิ่นก็มาถึกมื้อเท่าใดเอื้อยเอ้ย
โดย
เพิ่นฮู้ว่าน้องขึ้นมามื้อนี้แล้วว่า เพิ่นจังว่าเป็นธุระให้แหน่เด้อว่าซั่น รถเหมาะเจาะกันเลยบาดนี้ โอ้ย ว่าซั่นเนาะ
ขอบอกขอบใจทางน้องนำเด้อ แล้วก็ขอบใจทางผู้ใหญ่เพิ่นนำ ที่ใช้หนี้ใช้สินให้เอื้อย ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
โดย แต่
ให้ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี ให้อายุมั่นยืนเด้อ ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้
โดยเนาะ
ทางน้องนำ ทางการงานก็ให้ ถ้าสมมุติว่าทุกมื้อนี้ดีแล้วก็ให้ดีต่อไป
โดย โดยเนาะ ก็คือกันนั่นละเนาะ เอื้อยก็ได้ คือตอนนี้ก็ชีวิตก็ดีขึ้น พ่อพี่น้องเอ้ย ทางเอื้อยเพิ่นนี่ก็ได้ จังใดก็คือผู้ใหญ่นี่ก็เป็นผู้ใหญ่ท่านเดียวกันได้ พ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นนี่ก็สองสามเทื่อเด้เนาะเอื้อยเนาะ ถือว่าเพิ่นก็จังใด พอโต ถือว่าคิดเห็นอกเห็นใจกับทางเอื้อยหวันหลายๆ พ่อพี่น้องเอ้ย เรื่องหนี้เรื่องสินนี่ แสดงว่าเพิ่นช่วยมานี่ก็หลายเนาะเอื้อยเนาะ
เพิ่นช่วยมากันหลายแล้ว ก็ขอบอกขอบใจเพิ่น
โดย มีแต่ว่าถ้าว่าวิดหนี้วิดสินแล้วนี่ก็จังใดสิตอบบุญแทนคุณเพิ่นอยู่บ่ <laughs> แต่ว่าเป็นไปได้ ถ้าว่าเพิ่นมาก็มีแต่ว่า เอ้า อยากเอาน้ำขี้หมิ่นล้างตีนให้เพิ่นคือว่าแล้วเนาะ
โดย
โอ้ ผู้มีพระคุณได้ คันว่าแล้วก็ได้เนาะเอื้อยเนาะ
โดย
เพิ่นนี่ก็ โอ้ย อีกอย่างก็จังใดบ่ได้เคยเห็นหน้าเห็นตากันแต่น้อยพุ่นก็ได้
โดย
นั่นล่ะ หากำลังเห็นผ่านคลิปนี่ได้ เพิ่นว่า อ๋อ คือเพิ่นคือมีหนี้หลายแท้ว่าซั่น หนึ่งมาผัดบ่มีแม่บ่มีพ่อว่าซั่น บ่เคยเห็นหน้าพ่อหน้าแม่ อ้าว ว่าเพิ่นลด เอ้า คิดเห็นเพิ่นว่าคือเพิ่นนี่ก็บ่มีคือกัน เพิ่นว่า นั่นล่ะพ่อพี่น้องเอ้ย มันหนึ่งมา คิดไปคิดมาผัดหัวอกเดียวกันได้บาดนี่เนาะเอื้อยเนาะ <laughs> นั่นละ นั่นละ พ่อพี่น้องเอ้ย คือเงินนี่สิเอาไปใช้หนี้เพิ่นมื้อนี้เลยบ่เอื้อย หรือแนวใด
โดย ตอนแลงเอื้อยเข้ามาบ้านกะไปใช้หนี้เขาเลย
แสดงว่าถ้าว่าใช้นี่ถือว่าจบเลยบาดนี่เนาะ
โดย จบเลย บัดนี้บ่มีหนี้บ่มีสิน
โดย
กะขอบอกขอบใจอ้ายเพิ่น ผู้ใหญ่เพิ่นที่ซอยใช้หนี้ใช้สินให้น้อง
โดย
น้องทุกอย่างก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง ขอบอกขอบใจหลายๆ จัก นอกจากคำขอบใจนี่จักสิเว้าจะคำใดอีกเนาะ ให้มันดีที่สุด
โดย เนาะ ก็มันก็ ดีแหละ ส่ำนี้ก็เนาะ
โดย
จักสิว่าแนวใด ทางบ่าวเวียดก็ได้ โอ้ย ดีมุกดีใจกันได้ พ่อพี่น้องเอ้ย ได้รับหน้าที่เป็นสะพานบุญให้เพิ่น พ่อพี่น้องเอ้ย ก็พอดีว่าอยากขึ้นมาเยี่ยมมายามเนาะ กับทางเอื้อยหวันเอื้อยเวียงแน่ พ่อพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่พู้นแหละ เห็นเพิ่นอยู่สวรรค์มื้อนั้น แล้วก็บ่ได้เข้ามาหาเพิ่นเลย โอ้ย จังว่า <laughs> คือว่าแหละเนาะ
ก็ว่าอยู่ได้ โอ้ย บ่าวเวียด น้องบ่าวเวียดเดี๋ยวนี้คือว่ามิดแท้เนาะ ว่าไปทางใดเนาะ
โดย นั่นละ การงานมันก็มีหลายทิศหลายทางเอื้อยเอ้ย คือแบบนี้แหละ มื้อใดมีเวียกทางนี้ก็ขึ้นมาทางนี้ แล้วก็
โดย
จักเป็นแนวใดดอกเนาะ จิตใจก็ว่าอยากขึ้นมาโลดมื้อนี้
โดย
<laughs> จักว่าใช่หน่อไม้เมือแกงบ่จักมื้อนี้บ่
น่าจะมีอยู่
น่าจะมีอยู่ <laughs> โดย โดยเนาะ อันนี้ก็เว้าหยอกกันไปซื่อดอก พ่อพี่น้องเอ้ย พอได้ยิ้มได้หัว มาหาเอื้อยหวันเพิ่นนี่ก็ได้ บัดคือเรื่องที่ดินเด้จ้ะ เป็นแนวใด คือว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นสิมาเยี่ยมเบิ่งที่ดินบ่ ฮู้ข่าวแล้วบ่
บ่ฮู้ได้บ่นี้
ยังบ่ฮู้เนาะ
โดย เอื้อยบ่ฮู้
คือได้ยินเพิ่นว่าผู้ซื้อดินให้แล้วว่าซั่น สิมาเอาที่ดินคืนบ่ หรือแนวใดเนาะ
โอ้ย เพิ่นบ่เอาคืนดอก คันเพิ่นใจดีปานนั้น เพิ่นคือสิมาเยี่ยมมายามซื่อๆ ติ
โดยเนาะ ย่านแม่นไปซั่นแล้วซะเนาะ พ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้ก็หยอกเพิ่นซื่อๆ ดอกเนาะ คือผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าจังใด คือว่าพระอาจารย์บ่ เพิ่นว่าสิขึ้นมาเยี่ยมมายามว่าซั่น ตั้งแต่ซื้อที่ดินให้แล้ว เพิ่นบ่ได้ขึ้นมา เพิ่นว่า
โดย
คือมื้อนี้ก็จังใด ถือว่า โอ้ เป็นโอกาสดีได้ พ่อพี่น้องเอ้ย ถือว่าเพิ่นขึ้นมาเยี่ยมมายามมื้อนี้ก็ได้ ฝนก็จะฟ้าวตกเด้อเนาะ แต่ว่าฝนตกนี่ออกเมือบ่ได้โลดแท้ๆ
แม่น อยู่หม่องบ้านผักกาดานะ
เป็นจังได๋
ทางมันขาดเด้
ทางขาด
โดย
นั่นล่ะ พ่อพี่น้องเอ้ย ไปมาก็ยาก ถ้าว่าฝนตกแฮงแน่นี่แม่นเรียบร้อยเนาะ
โดย
เอ้า ถ้าบ่เว้าหลาย ยายกันห่างให้เอื้อยหวันเพิ่นไปแกงหน่อไม้ให้กินก่อนมื้อนี้เนาะ แกงแซ่บเด้อเอื้อยเอ้ย มื้อนี้มีข่าวดีมาต้อนแล้วก็ได้
โดย
อย่าว่าได้เห็ดเข็มนะ
นัวแก่
โดย โดยเนาะ เอา นี่ก็ว่าหยอกซื่อดอกเนาะ
โดย โดย
ให้เอื้อยเพิ่นไปแกงหน่อไม้ก่อน พ่อพี่น้องเอ้ย เอ้า สบายดีซะเอื้อย
สบายดี
โดย โดยเนาะ ไปจ้ะ พ่อพี่น้องเอ้ย ก็คือสิประมาณนี้แหละเนาะ จังใดก็กราบขอบบุญขอบคุณเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยพุ้นละ พ่อพี่น้องเอ้ย ที่ฝากเงินฝากคำเนาะ มาซอยปลดหนี้ให้กับทางเอื้อยหวันเพิ่น พ่อพี่น้องเอ้ย ทางบ่าวเวียดก็ดีใจหลายๆ เนาะ ที่ได้รับหน้าที่เป็นสะพานบุญให้เนาะ พ่อพี่น้องเนาะ ก็จำนวนเงินก็ 4,150,000 กีบ พ่อพี่น้องเอ้ย เป็นเงินกีบเด้อเนาะ โดย เอ้า ก็คือสิประมาณนี้เด้อเนาะ จังใดก็กราบขอบบุญขอบคุณเนาะ พ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนที่เข้ามากดติดตามรับชมคลิป แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาคลิปของบ่าวเวียดไป พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ท้ายนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ผู้สู่คน ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ปรารถนาสิ่งใดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจมุ่งมาดปรารถนาเด้อเนาะ ท้ายนี้บ่าวเวียดเองก็คือจะขอกล่าวคำว่าสบายดี